สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ Lab เรื่องแม่เหล็กและสนามแม่เหล็ก โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวสร้อยสวรรค์บุญบดงเลขที่ สามสิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรธิดา คงศิลป์เลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
ดิฉันนางสาวชนัญชิดา ธรศรีเลขที่ สิบแปด ค่ะ
และดิฉันนางสาวธารสมดีเลขที่ ยี่สิบสองค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เรามีคำถามเจ็ดข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งแม่เหล็กคือวัตถุที่สามารถดูดสารแม่เหล็กได้บางชนิดค่ะ ข้อสองขั้วแม่เหล็กคือปริมาณแท่งแม่เหล็กที่มีแรงเหล็กมากที่สุด โดยมีสองชนิดนะคะ คือขั้วเหนือและขั้วใต้ค่ะ ข้อสามสนามแม่เหล็กคือปริมาณที่แท่งแม่เหล็กส่งแรงไปถึงสารแม่เหล็ก และประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่โดยตรวจสอบได้โดยตะไบเหล็กและเข็มทิศค่ะ ข้อสี่บริเวณรอบแท่งแม่เหล็กจะมีขนาดของสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอหรือไม่อย่างไร <coughs> แต่ละแท่งจะไม่มีค่าเท่ากันค่ะ คือในแต่ละแท่งมีความแรงของสนามแม่เหล็ก จะมีค่าไม่เท่ากัน เนื่องจากสนามแม่เหล็กนั้นเรามองไม่เห็นจึงมีทฤษฎีเกี่ยวกับเส้นแรงแม่เหล็กค่ะ <coughs> ชิ้นที่เรามองไม่เห็นจึงมีทฤษฎีเกี่ยวกับเส้นแรงแม่เหล็กค่ะ ห้า สนามแม่เหล็กคือเส้นสมมุติที่ใช้แสดงทิศทาง และความเข้มของสนามแม่เหล็กค่ะ ข้อหกนะคะ เขาบอกว่าจงกำหนดขั้วแม่เหล็กและวาดทิศทางของสนามแม่แม่เหล็ก ทิศทางของเส้นสนามแม่เหล็ก โดยดังภาพนี้ค่ะ ส่วนข้อเจ็ดจงวาดศรลงในวงกลม สัญลักษณ์ลูกศรแทนทิศทางการชี้ของเข็มทิศค่ะ โดยตามรูปนี้นะคะ
ส่งของการทดลองมี สอง ข้อค่ะ ข้อ หนึ่ง ทดลองและศึกษาลักษณะของเส้นสนามแม่เหล็กรอบๆแท่งแม่เหล็ก จากการโรยผงตะไบเหล็กบนกระดาษ ที่วางอยู่บนแท่งแม่เหล็กหนึ่งแท่ง และแท่งแม่เหล็กสองแท่งที่วางในลักษณะต่างๆค่ะ ข้อ สอง ทดลองและเขียนภาพ แสดงเส้นสนามแม่เหล็กโดยการใช้เข็มทิศค่ะ สมมติฐานของการทดลองนะคะ ลักษณะของเส้นสนามแม่เหล็กรอบๆแท่งแม่เหล็ก ที่โรยผงตะไบเหล็กไว้บนกระดาษ วางขั้วเหนือกับขั้วเหนือ เส้นมีลักษณะไปคนละทาง ขั้วใต้กับขั้วใต้เส้นแม่เหล็กจะไปคนละทาง ขั้วเหนือกับขั้วใต้เส้นแม่เหล็กจะมีลักษณะหันเข้าหากันค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ การวางขั้วแม่เหล็ก ตัวแปรตามลักษณะของเส้นสนามแม่เหล็ก และตัวแปรควบคุม ปริมาณตะไบเหล็กและแท่งแม่เหล็กค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ ถ้าวางขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันเข้าหากันจะเกิดช่องว่างระหว่างแท่งแม่เหล็กทั้งสองแท่ง ถ้าวางแท่งแม่เหล็กต่างชนิดกันเข้าหากันจะมีเส้นที่เชื่อมระหว่างแท่งแม่เหล็กสองแท่ง ถ้าวางแท่งแม่เหล็กขนานกันขั้วเดียวกันเข้าหากัน แท่งแม่เหล็กจะไปคนละทาง ถ้าวางแท่งแม่เหล็กขนานกันชนิดต่างกันอยู่ทางเดียวกัน จะมีเส้นเชื่อมทั้งสองแท่งค่ะ
สำหรับคำถามท้ายกิจกรรมนะคะ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของผงแม่แม่เหล็กบนแผ่นกระดาษสีขาวที่มีแท่งแม่เหล็กแตกต่างจากแผ่นกระดาษที่ไม่มีแท่งแม่เหล็กหรือไม่อย่างไรค่ะ แตกต่างกัน เพราะผงตะไบเหล็กจะถูกดูดและจัดเรียงตัวเป็นเส้นลักษณะตามเส้นแรงแม่เหล็กบนแผ่นกระดาษที่มีแม่เหล็ก ส่วนแผ่นที่ไม่มีแม่เหล็กผงตะไบเหล็กจะกระจายไม่เป็นรูปแบบค่ะ สอง เมื่อวางแท่งแม่เหล็กสองแท่งใต้แผ่นกระดาษสีขาวในลักษณะต่างๆ การจัดเรียงตัวของผงตะไบเหล็กแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรค่ะ แตกต่างกันขึ้นอยู่กับตำแหน่งของขั้วแม่เหล็ก ถ้าเอาขั้วต่างกันเข้าหากัน ผงตะไบเหล็กจะพุ่งเข้าหากัน ถ้าเอาขั้วเหมือนกัน ผงตะไบเหล็กจะเบี่ยงออกจากกันค่ะ สาม การชี้ของเข็มที่วางอยู่ใกล้แท่งแม่เหล็กในตำแหน่งที่มีลักษณะต่างกันอย่างไรค่ะ เข็มที่จะชี้ไปตามเส้นแนวแม่เหล็กโดยปลายเข็มที่เป็นขั้วเหนือจะชี้ไปตามทิศทางของสนามแม่เหล็กจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็กค่ะ